สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำกล้อง Total Station มือสองนะคะ ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ค่ะ กล้อง Total Station มือสอง Topcon จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยาย สามสิบ เท่าค่ะ มีหน้าจอแสดงผล สอง หน้าจอนะคะ และมีปุ่มควบคุมการทำงาน ยี่สิบสี่ ปุ่มค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมค่ะ สามารถใช้งานได้สูงสุด แปด ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้สามารถวัดระยะปริซึมหนึ่งดวงอยู่ที่ สองพัน เมตรค่ะ มีค่าความถูกต้องมาตรฐานอยู่ที่บวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่าความถูกต้องในการอ่านมุมอยู่ที่ หนึ่ง ฟิลิปดาค่ะ และค่าความละเอียดของมุมราบมุมดิ่งอยู่ที่ ห้า ฟิลิปดานะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องส่องหมุดค่ะ ของเขาจะอยู่ที่กำลังขยาย สามสิบ เท่าค่ะ สำหรับกล้อง Total Station ตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายโอนข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ และสามารถบันทึกข้อมูลได้ถึง สองหมื่นสี่พัน ข้อมูลค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะจะรับประกัน หก เดือนค่ะ ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายใน หก เดือนค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซ แม็กแวรูรังสิตนครนายกคลองสองค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ